นี่นี่ สวัสดีครับพบกับบรรยากาศไลฟ์สดที่วัดป่าภูผาสูงนะครับ วันนี้เรามาไลฟ์สดที่บริเวณโรงทาน เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์โรงทานเจ้านี้สักหน่อยนะครับ รู้สึกว่าจะมี กาแฟนะครับชากาแฟมาบริการ
กาแฟขึ้นสองครับกาแฟเพิ่มอีกสอง ของใครเอ่ย
เดี๋ยวขออนุญาตไลฟ์สดนะครับอันนี้เป็นกล้องของทางวัดนะครับ
ได้ครับ ครับผม
ครับผมอันนี้
เทแล้วครับอันนี้ร้อนครับ
มามาจากที่ไหนกันครับขอสอบถามนิดนึง
มาจากในเมืองโคราชค่ะ
ได้ครับเทเลย
แล้วเป็นร้านกาแฟแบบไหนครับเนี่ยแปลกดี
เป็นกาแฟมอคค่าพอตค่ะ
เป็นกาแฟสดครับ
มอคคาพอต
ใช่ค่ะทำมือแก้วต่อแก้วเลยค่ะ
อันนี้มีร้านกาแฟหรือเปล่าครับ
มีค่ะ
มีครับผม
ที่ที่ที่ไหนครับเนี่ยเผื่อแวะไปชิม
ตั้งอยู่ ที่หนองปือค่ะ แถวแถวค่ายทหารสี่แยก
วัดน้องไผ่อยู่วัดน้องไผ่
สี่แยกวัดหนองไผ่นะคะ
อ๋อสี่แยกวัดหนองไผ่นะครับโอ้ดูกาแฟ
ใช่ค่ะ อร่อยไหมคะ ทานหรือยังคะ
ก็เดี๋ยวชิมครับแต่ดูเหมือนจะเอามารับไปแล้วหนึ่งหนึ่งครับดูขั้นตอนนะครับจะได้ทำครับอันนี้เป็นอ่าจากคณะบ้านบ้านหนองตือใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
บ้านหนองตือครับเป็นหัวทะเล
หัวทะเลค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เขาจะมีนี่ครับ นะครับนี่
ได้ครับสักครู่ครับ
เป็นระบบคล้ายๆกับ เป็นไอน้ำด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ทำมือใช่ค่ะ
เอามือนี่นะครับ สาธุครับอันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออาร์ตครับ
พี่อาร์ตนะครับ นี่ครับอันนี้มาช่วยกันทำหลายคนเลย
ครับ กาแฟขึ้นครับหนึ่งครับ
อันนี้ชาชาด้วยใช่ไหมครับ
อันนี้ชาเขียวครับผมชาเขียวชาไทยครับ
ชาเขียว
หนูล้างซะด้วย
ครับ
นะครับ วันนี้เอ่อญาติธรรมที่มาวัดป่าภูผาสูงก็ได้นี่นะครับชิมกาแฟ
ที่แรกครับ
จะ ครับผม ญาติธรรมก็ไปอุดหนุนได้นะครับที่หัวทะเลนะครับ
เขาจะได้ทำที่นั่น
ทั้งชาเขียวแล้วก็กาแฟสดนะครับ
ชาเขียวอ่ะค่ะ
เดี๋ยว
เอาน้ำร้อนเทใส่
ติดตามขั้นตอนกันดีกว่าครับ
เต้นหนึ่ง
นะครับร่วมร่วมร่วมอนุโมทนากับเจ้าของโรงทานนะครับเจ้าที่ทำ สาธุกันมาเป็นแถวเลยด้วย แฟนเพจเราก็
ถ่ายถ่ายตอนมันขึ้นเลยครับ
ครับผม แฟนเพจเราก็เป็นโอ้โหเยอะเหมือนกันนะครับหลายเป็นเป็นเป็นหนึ่งเคหลักแสนนะครับ วันนี้มาดูกันนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายขั้นตอนของกาแฟให้ดูนะครับ
เขาจะเอาอะไรก่อนมันชาเขียว
การชงกาแฟ
ชาเขียวขึ้นแล้ว อ๋อชาไทยเดี๋ยวแก้วนึงชาไทยขึ้นหนึ่ง
เอาน้ำร้อนนะ
น้ำก่อน ร้อน
น้ำร้อนเทใส่เหยือกนั่นแล้วเลย
เห็นไหมครับกาแฟเย็นนะครับ
สองร้อยสี่สิบ
ที่ตรงนี้นะครับ
เออ
เหมือนกับจะต้มน้ำในหม้อให้เดือดนะครับแล้วก็จะดันขึ้นมาเป็นกาแฟ
ได้เลยนะคะ ระวังตรงนี้แป๊บไว้
เห็นเห็นแล้วอยากได้เป็นส่วนตัวเลยนะครับ
มา
กาแฟสดด้านนี้เลยนะคะกาแฟสด
อันนี้มากันทั้งครอบครัวเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ครับผมมาทั้งครอบครัวเลยครับ
อ่าวันหยุด
หน้ามาขึ้นแล้วครับ
อ่ามาดูนะครับนี่
ปิดฝาผมหน่อยครับ
ปิดฝาเลยค่ะชาเขียวเดี๋ยวกระเด็น
นะครับนี่
ตัวนี้ชาเขียวเดี๋ยวปล่อยออก
ค่ะ
นี่เดือดออกมาพุดพุดพุดเลยนะครับ
ขอปิดก่อนนะครับทีนี้
อาเชิญเลยครับ
ถ้ากาแฟจะเห็นชัด
เดี๋ยวเราเราดูรอดูกาแฟเอสเปรสโซ่นะครับ
โอ้น้องเชงอะไรอยู่ดีแท้
แต่ตัวแทนผมหา ที่ไหน เขาได้นู่นเขาได้น้ำชาแล้ว
เก่งมากเก่งมาก
เป็นเป็นไงครับญาติธรรมทางบ้านวันนี้ลงทานกาแฟสดมา บริการถึงที่เลยนะครับ
ตรงนู้นเขาเป็นธรรมชาติดีเขาเลย
ได้ค่ะชาเขียวหนึ่งค่ะ
เอามาทางนี้ลูก
นี่นะครับ
ชาเขียวเสร็จแล้วมั้ง
เดือดออกมาแล้วนี่คือขั้นตอนนะครับ
มันก็ดี
ชาเขียวเสร็จแล้วมั้งตอนเนี้ย
มันไม่ออกสีหน้า
พอ
อืม
ชาเขียวได้แล้วมั้ง ได้แล้ว
แก้วชาเขียวครับ
ขอบคุณครับดูนะครับนี่ขั้นตอนนะครับ ใส่กาแฟเข้าไป
ขอแก้วกาแฟหน่อยครับ
อ่ะให้ดูกันทั่วๆเลยนะครับ ทางฝ่ายนี้เป็น <laughs> ฝ่ายบริการนะครับอันนั้นเป็นฝ่ายผลิต
เอานี้มานี้ได้
ชื่อร้านเลยนะครับลืม
For you
For You Coffee โอเคครับอยู่หัวทะเลนะครับ For You Coffee ร่วมอนุโมทนากับเจ้าภาพโรงทานนะครับวัดหนองไผ่
เข้ากันไหม
นี่ชาวภูผาสูงก็ได้
ไม่เคยเข้าด้วยน้องไอ้
นะครับ
ไม่เคยเข้าเลย จริงๆตั้งแต่ส่งมาเนี่ย
นั่นนะครับมีโอ้โหจะได้ทำจากแดนไกลเลยนะครับมาสาธุด้วยกัน ก็นะครับ นี่แหละครับบรร บรรยากาศการสร้างเจดีย์ตอนนี้เป็นการสร้างหอฉันไอ หออ่าพระนอนนะครับ วิหารพระนอนนะครับอันนี้ก็ เรียกว่าอากาศก็ร้อนได้ที่จริงนะครับได้กาแฟนี้เรียกว่าสุดยอดแน่นอนครับกาแฟเย็น <laughs> แล้วก็ชาเขียวเย็นด้วยนะครับ
กาแฟ
เดี๋ยวอยู่กันตรงนี้กันยาวๆเลยนะครับเนี่ย
ชามะนาวสักแก้วสิคะ มี
For You Coffee นะครับอันนี้มา ให้บริการจากร้านกาแฟสดโดยตรงเลยนะครับ
ขอชามะนาวสักแก้วหน่อยค่ะ
มี ชาเขียวแล้วก็มี
ทำไว้เลยก็ได้
กาแฟสดเอสเปรสโซ่นะครับร้อนเย็น แล้วก็ชาไทย จริงๆผมก็เป็น คอกาแฟเหมือนกันครับโอ้โหถูกใจว่ะ
เอาอะไรดีคะ กาแฟสดค่ะ เอาอะไรดีคะ
เป็นไงครับใครชิมแล้วรสชาติเป็นไงบ้างเนี่ย โอ้โชว์โชว์โชว์ อร่อยไหมอร่อยไหม
หลักฐาน
for for you coffee
กาแฟค่ะ
เออดิ
หวานหอมค่ะ
จ้า
สาธุ
ส่วนอันนี้ชอบแบบร้อนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้แบ่งก้นบาทพระอาจารย์
อ๋อเกินบาทนะ
พระอาจารย์ให้ก้นบาทก็เลยแบ่งกัน
เอาอ่าเป็นชาเขียว
อร่อยมากค่ะ
นั่นแหละครับอันนี้จาก For You Coffee เขามาตั้งโรงทานนะครับ
ชาไทยอีกหนึ่ง
เรียกว่าออเดอร์กัน สวัสดีครับคุณหลาน
พ่ออะไรคะ
หลายแก้วอยู่ครับ
หลายแก้วเลยใช่ไหม
เอาชาเขียวดีกว่า อันนี้เอาไปนู่นไปนู่นด้วยครับ สักสิบแก้วไป
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เรียกว่าอิ่มบุญนะครับของ
ชาไทยหนึ่งค่ะ
กาแฟขึ้นสองครับ
For You Coffee นะครับอยู่หัวทะเลนู่น อ่าเดี๋ยวนะครับจะพาไปชมวิหารสักนิดนึง วิหารพระนอนนะครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ อันนี้ก็คืบหน้าไป ประมาณนี้แล้วนะครับสาธุกันนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตหยุดการไลฟ์สดนะครับวันนี้มาไลฟ์เพื่อให้ร่วมอนุโมทนากับเจ้าของร้านกาแฟ ที่มาตั้งโรงทานนะครับเป็น For You Coffee นี่ครับกาแฟสดเลย สาธุครับ